สวัสดีค่ะ มาถึงที่ทำงานแล้ว หนาวหนาวนั่งหลังครัวนะคะ ดื่มกาแฟด้วยกันเนาะ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันที่ยายจ๋าทำงานวันพุธเนาะ ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เราจะมีความสุขกับทุกสถานการณ์พี่น้องค่ะ อืม หนาวๆมากอดแก้วกาแฟร้อนๆอย่างเงี้ย ก็ชื่นใจแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ อ่า โรงแรมก็ไม่ได้เต็มเนาะ ตัวยายจ๋าทำงานก็ตกวัน เขาเรียกว่าอาทิตย์นึงสี่วันนะ อาทิตย์ที่แล้วก็สี่วันนะคะ อาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทวันนี้เลย เดี๋ยวดูกันว่าจะกี่วันเนาะ ชีวิตในต่างแดนจริงๆแล้วเวลาเรามีค่านะ เพราะอย่าลืมว่า อืม การที่เราได้หาเงินเองเนี่ย มันสบายใจอะ เออ พูดแล้วย้ำอีกนะ ย้ำแล้วย้ำอีก นี่แหละคืออิสระ หนึ่ง อิสระที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวด้วยตัวเองนะคะ สอง ไม่ต้องยกภาระปัญหาของครอบครัวเราให้สามีแบกคนเดียว สาม ถ้าเกิดชีวิตสามีมีไม่พอนะคะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาคู่เนาะ อ่า เรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ สาม อ่า สี่ นะ ฝรั่งเขาไม่มีประเพณีที่ดูแลครอบครัวนะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ เราต้องมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเรา ถ้าเขามีไม่พอที่ช่วย support สิ่งที่เราต้องการนะคะ อ่า มันง่ายนะคะ มันง่ายถ้าเราคิดง่ายๆ ถ้าเราคิดที่หาคู่เพื่อที่จะอยู่และสร้างครอบครัวให้กันและกัน อ่า ความโชคดี หลายๆคนเอาอาจจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่า โฮ้ ทำไมฉันไม่โชคดีเหมือนคนอื่น ได้ผัวรวยที่ให้ได้ อันเนี้ยอย่าเสียเวลา เราเลือกแล้วนะคะ อ่า เราเลือกแล้ว วันนี้ผู้ชายคนนี้ถึงแม้จะให้เราได้ไม่เต็มร้อย แต่อย่างน้อย ห้าสิบ ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยนะ ยอมรับตรงนี้นะคะ อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเลือกหาผัวฝรั่งเนี่ยเพราะอะไรนะคะ เพราะอยากมีอนาคต เพราะอยากได้คนมาช่วย support อันเนี้ยมันเป็นเป้าหมายแต่ อืม ถ้าเราเจอเขาส่วนที่เขาให้เราได้ แต่บางส่วนให้ไม่ได้ เราก็ต้องลุกขึ้นมาเสริม อ่า เราใช่เกิดมาจาก อ่า ครอบครัวที่หรูหรานะคะ เนาะ เราเคยลำบากมาก่อน เราจะกลัวอะไรกับสิ่งที่เราจะทำในตรงนี้ อ่า แล้วเวลามีค่างานของเขานะ แม้กระทั่งอีแจ๋วทำงานล้างส้วมอย่างยายจ๋าเนี่ย ภูมิใจนะคะ อืม สวัสดิการ นะ เงินเดือนนะคะ สิ่งที่เราได้รับมันคุ้มค่า และมันก็จะปลอดภัยแก่ตัวเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา นี่ต่างหากคือจุดสำคัญนะคะ และมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเครดิตให้กับตัวเอง ให้สามีมองด้วยว่า เฮ้ย เมียฉันไม่ใช่ของตาย ไม่ใช่มานั่งง้อรอขอสามีอย่างเดียวนะคะ เนาะ อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเก่งเราด้วย แต่ถ้าเราเก่งเราก็อย่ากาง อืม เราก็ต้องมองมุมทางที่ทำให้เขาเอาใจเรา และหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ทำได้แล้ว แต่ส่วนที่สามีให้เราก็ยังเอาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นิสัยยายจ๋านะคะ ขออภัยถ้าไม่ตรงใจใครนะ <laughs> เนาะ ต่างคิดต่างมุมมองนะคะ ต่างประสบการณ์ต่างวาสนานะคะ <laughs> เนาะ อันนี้มุมนี้ <laughs> อ่ายายจ๋าสู้นะ ยายจ๋าทำงานเพื่อตัวเองได้ แต่ส่วนที่เป็นของสามีที่เราควรได้ก็เอา อืม เอามันทุกๆวัน <laughs> เก็บวันละนิดจิกวันละนิดจิตแจ่มใส คำว่าจิกของยายจ๋าไม่ได้ขโมยนะคะ จิกด้วยปากขอด้วยมือนะ <laughs> เออ เพื่ออุ่นใจและเห็นสิ่งที่เขาดูแลเรานะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเมียฉันมีเงินแล้วไม่จำเป็นนะ มันต้องมีสิ่งยาใจให้กับตัวเรา ให้มีความรู้สึกว่าเออเนาะ เขายังเป็นคนเดิม ที่คอย support เราได้ ยายจ๋าย้ำเลยนะ ยายจ๋าพูดได้เต็มปากเลยนะว่าสมมติยายจ๋า ไม่มีภาระหน้าที่จะต้องดูแลพ่อแม่ครอบครัวเนี่ย ยายจ๋าไม่ทำงานก็อยู่ได้ อยู่ได้สบายด้วยซ้ำนะคะ แต่ เราเป็นคนที่สู้งานชีวิตจากความจนยากมาตั้งแต่เด็ก ยายจ๋ามองว่าโอ้โห งานไหนก็เป็นเงิน แล้วเงินน่ะมันได้ double คูณคูณสิบเลยมั้ง เปรียบเทียบจากเมืองไทยนะคะ แล้วเราจะอยู่ได้ยังไง ตัวยายจ๋าบอกเลยว่ายายจ๋าอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้นะคะ เหตุผล เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงตีเงินได้เท่าไหร่อืมและสมมุติว่าเรามานั่งรอขอแต่สามี อ่า ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจเรา อ่า มันก็จะเกิดปัญหาไหม แล้วยิ่งถ้าเราอยู่กับเขาเราเห็นสิ่งที่เขาให้เรา เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยนะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ สามียายจ๋า อ่า แต่ก็ไม่ได้ให้เมียอดอยาก เนาะ เขา support ที่นี่ทุกอย่าง อืม สิ่งสำคัญ ปัญหาของเราคือครอบครัวของเรา เราต้องโชว์ power ให้เขาดูว่าเราดูแลได้ ถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราทำงาน คำว่าถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราทำงาน คือบางคนอาจจะมี อ่า การคุยกับสามีหรือสามีไม่อยากให้ทำงาน แต่สามีกลับงัด ว่าคุณมีพี่มีน้อง อืม ทุกคนช่วยกันคนละหน่อย เพื่อที่จะให้ยุติธรรมสำหรับคำว่าลูกนะคะ อันนี้คือแนวคิดของฝรั่งเนาะ เราก็ต้องหาเทคนิคการพูดกับเขานะคะ ว่าหนึ่งสิ่ง เราเป็นคนช่วยเหลือครอบครัวตลอด ยายจ๋าบอกสามีตั้งแต่แรก ฉันเดินก้าวมาที่นี่เพื่ออะไร ชีวิตครอบครัวฉันไม่มีอะไรเธอก็เห็นตั้งแต่แรกนะคะ โชว์ขี้ ขี้เหม็นๆนี่แหละให้เขาดู พ่อแม่ฉันขี้เมา อืม ดูแลลูกเต้าได้ยันโต วันนี้ฉันมีโอกาส อืม มีสามีฝรั่งเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัว แต่ถ้าเธอไม่คิดที่จะช่วยครอบครัวของฉัน นะ อันนี้คือแรกๆที่เรายังไม่ได้ทำงาน คือคำพูดที่พูดโวยวายไว้ก่อนนะ นี่ตัวยายจ๋านะคะ เพราะเกิดจากการเปรียบเทียบเพื่อนที่มาด้วยกัน อ่า เมียฝรั่งด้วยกัน พอมาแล้วทะเลาะร้องไห้โทรมาคุยกับเราว่าเนี่ย ฉันขอเงินสามีแล้วสามีว่าฉัน ฉันไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ วิดีโอคำนี้ยายจ๋าจะพูดบ่อยเนาะ ยายจ๋าก็เอาคำของเพื่อนว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเขาเจอยังไง เพราะว่าคู่ของเราเรามาพร้อมกันนะ สามีต่างสามีรู้จักกันเนาะ อ่า ยายจ๋าพูดเลยว่าเนี่ยถ้าเธอเป็นแบบนี้นะ คิดจะให้ฉันมาสบาย นั่งดูอยู่ดูดีคนเดียว โดยที่ทิ้งครอบครัวของฉัน ฉันจะกลับไปกินเกลือกับพ่อแม่ คำนี้เป็นคำพูดตั้งแต่สามเดือนแรกที่ยายจ๋ามาเที่ยวนะคะ ทุกอย่างเนาะ การที่เราเอาเพื่อนมาเปรียบเทียบ แต่เราต้องรู้เทคนิค อย่าเอ่ยว่าคนนั้นบอกฉันอย่างนี้ อย่าเอ่ยว่าคนนี้บอกฉันอย่างนั้น กับการคุยกับสามีนะคะ เราต้องมีเทคนิค เพราะหนึ่งสิ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเพื่อนคนนั้นเป็นอย่างนี้ ทำไมเธอให้ฉันไม่ได้ เขาจะรังเกียจเพื่อน เขาจะบอกว่าเราไม่มีสมองนะคะ เขาจะพูดว่าเธอไม่มีความคิดเองนะคะ แล้วก็จะทำให้รู้สึกแย่ แต่ถ้าเราพูดในความรู้สึกของเรา นะ จริงๆเปิดใจนะ ทุกข์ก็บอกทุกข์ อืม เสียใจร้องไห้ ห่วงพ่อแม่ร้องไห้บ้าง เออ ฉันเหงา ระบายบ้างนะคะ อ่า เพื่อให้เขารู้ความจริง และทีนี้เราก็จะได้มาอ่านเคลียร์ ในสิ่งที่เขาโต้ตอบออกมา อืม ทีนี้เราก็จะได้ อ่า สับซอย เขาเรียกว่าสับซอยเนาะ อันนี้ยายจ๋านะ <laughs> ภาษายายจ๋าเด้อพี่น้อง สับซอยว่าส่วนไหนที่เราจะเดินหน้าต่อไปนะคะ พี่น้องคะ อืม สู้ไม่ถอยเราก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้ว วันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการ แต่ส่วนที่เราได้ตรงนั้นก็เอามาเป็นความภูมิใจ อ่า เอามาเป็นพลังให้เราเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ ใช่ว่า อืม ฝรั่งจะรวยกันทุกคน ถึงแม้ฝรั่งรวย ใช่ว่าจะได้กันทุกคน อันนี้คือหัวใจสำคัญ อ่า thank you thank you นะคะ เชฟเอาไข่มาส่ง ไข่ดาวนะคะพี่น้องคะ น่ารักมากๆเลยเนาะ เนาะ อันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะ มากินไข่ก่อน งานยายจ๋ามองว่านะคะ อืม อือหือ เกลือพริกไทยอร่อยด้วยนะคะ การทำงานหนึ่งค่าเวลาให้กับเรา ไม่ต้องคิดมากนะคะ สอง ยามเกิดปัญหาครอบครัว อ่า จะไม่เป็นภาระของสามีจนเกินไป สาม นะคะ เราต้องเคลียร์เรื่องคุย เรื่องครอบครัวให้เคลียร์เลยว่า อย่าให้เขาคิดฝ่ายเดียวว่า พ่อแม่พี่น้องเราเป็นยังไงนะคะ เนาะ แล้วเราจะเจ็บปวดกับคำพูดของสามีถ้าเขาติ หรือพูดเอ่ยออกมา แต่ว่าทุกอย่างสิ่งที่เขาพูด อ่า นั่นก็คือเหตุผล แต่เราจะเคลียร์เหตุผลให้เขาเข้าใจยังไง ว่าเราเป็นคนยังไง อันนี้สำคัญกว่านะคะ ฝรั่งพูดแล้วเราอย่านิ่ง เนาะ การโต้ตอบไม่ใช่เรื่องทะเลาะนะคะ แต่เราก็มีเหตุผลในส่วนของเราเช่นกัน อย่านิ่ง อย่าเอออ อย่าคิดอยู่ในใจว่าเขาพูดถูก เพราะว่าในวันข้างหน้า ปล่อยให้เป็นแบบนั้น เราจะพูดอะไรไม่ได้นะคะ ถ้าแรกๆพูดไม่ได้เลย อย่าหวังว่าวันข้างหน้าเราจะเคลียร์ได้ นี่คือความจริงเนาะ นี่คือความจริงนะคะ ในเมื่อเขากล้าที่จะโชว์ในสิ่งที่แนวคิดไม่ผิด เราก็ต้องพูดและกล้าพูดในสิ่งที่เราคิดเราหวังตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อืม พูดเพราะประเหลาะชมนะ ดุบ้างเนาะ อ่อนบ้าง ขอโทษขอบคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกปลื้ม สิ่งเหล่านี้ต้องมีเป็นการ อ่า เขาเรียกว่าเทคนิคยึดใจมัดใจ เทคนิคอ้อนนะคะ อืม เนาะ ถ้าเราได้เราจะมีความสุขและภูมิใจกับผู้ชายคนนี้มากขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่พูดเลย กลายเป็นว่าเรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็น สุดท้ายเราทนไม่ได้ เราก็ผิดหวังในสิ่งที่เราเลือกนะ อืม โอเคนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังเนาะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ ฝันใหญ่ฝันให้ไกลนะคะ มาแล้วอย่าถอยหลัง สู้ๆเราต้องหาทางออกให้ได้ ให้กับตัวเองเพื่อคนที่เรารักนะคะ และอย่าลืมรักตัวเองให้มาก หนึ่ง สิ่งไหนแก้ไม่ได้อย่าเครียดนะคะ ไม่มีใครได้ทุกอย่าง เนาะ สิ่งไม่มีใครได้ทุกอย่างที่ต้องการ สอง สิ่งนี้เราทำไม่ได้ เราต้องลุกมาหันเหหาทางให้กับตัวเอง สาม เราต้องกล้าที่จะก้าว กล้าที่จะพูด กล้าที่จะเลือก เพื่ออนาคตที่ดีกว่านะคะ นี่ต่างหากคือหัวใจชีวิตนักสู้ในต่างแดนนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการนะคะ ขอให้เจอคนดีคนที่รักเราเนาะ ดูแลเราได้และรักครอบครัวของเรากันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดื่มกาแฟต่อก็จะเข้างานแล้วพี่น้องคะ อืม